สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัว งัวตัวนี้มันเป็นลัมปีสกิน พ่อใหญ่เลาเช็ดอยู่ เลาเอาสมุนไพรเช็ด เช็ดให้มัน สมุนไพรมัน เลาปั่น ปั่นไว้ให้ ปั่นใส่เคี่ยงปั่นแล้วก็เอามาเช็ดเลย เอาสมุนไพรพวกที่รักษาแผล พวกที่รักษาแผลแก้พิษ พวกรางจืด แก้พิษ พวกใบเหงือกปลาหมอ ใบอังกาบหนู ทั้งปั่นปั่นทั้งกินทั้งทา
เอ้าแพทย์มาจัง
มันสิมี
เฮ็ดตัว
บัดนี้เราก็มาเช็ดว่าตัวนี้มันเป็นตุ่มเต็มตัวอยู่นี่ นี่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 สาเหตุ สาเหตุที่มันเป็นนี่ ตัวเลียกนี่ นี่นี่นี่ จับอยู่นี่ เห็นบ่นี่
เอาไปใส่มา
มันหลาย พวกแมงวันพวกนี้ เอาใบสาบเสียปั่นใส่
ทำไม
อัน น้ำสั่นปั่นใส่
เอายามาพ่อใหญ่ในหัว
ใบอังกาบหนู พ่อใหญ่เรามาฉีดยา เราถ่าฉีดยาอยู่ เอ้า เอาอันนี้น้ำมันเช็ดตามันนี่ อันนี้น้ำมันเด้นี่น้ำมัน ตามันรอบดวงตามันนี่มันสิ อาจย้านมันเกิดบาดเกิดแผล เช็ด น้ำมันอันนี้มันเป็นน้ำมันสกัดออกมาจากสมุนไพร เอาน้ำมันมะพร้าวทอดใส่ใบสะเดา ใส่ใบอัน ใบสะเดา ใส่ใบเหงือกปลาหมอพวกรางจืด
ละไป
มันสิ
พ่อใหญ่เราถ่าย
แก้พวกตุ่ม คันเวลารอบดวงตานี่เราเอาน้ำมัน นี่นี่น้ำมันบักพร้าวแบบนี้ นี่ นี่สกัดแล้วเด้นี่ สกัดแล้วนี่ ซื้อมาขวดหนึ่งนี่สกัดได้นี่ เป็นออกเป็นสีเขียวๆ
เอายาไม่พ่อใหญ่เนี่ย นี่ประตูเนี่ย
พ่อใหญ่เรามาฉีดยา แล้วสิเอายามาให้เราฉีด เอาเอาไปเข้าซอง หัวเอายามาให้พ่อใหญ่ในหัว สิถ่ายทำให้ นี่บัดนี้พ่อใหญ่เราสิเอาไปเข้าซองฉีดยา สะสามมื้อฉีดเที่ยหนึ่งพ่อใหญ่เรามาถ่าฉีดอยู่ เราเป็นหมออาสา
ไป
ไปเอายามาให้พ่อใหญ่ก่อน ขอจบเพียงส่ำนี้เลยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอเนี่ยนั่น
เออลืมบอกฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พ่อใหญ่เราเป็นหมออาสา เราสิมาฉีดยางัว พ่อใหญ่นี่เราก็สิเอา เข้าซองแล้วสิไปเอายามาให้เราฉีด
ไปเลย
สิถ่ายทำคลิปตอนฉีดยาให้เบิ่ง แต่ว่ามันบ่เป็น มันบ่อันนั้นเดะนี่
ยาไม่หมอวี
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ